แล้วก็หยุดอยู่กับที่ก่อน แล้วก็ยก โอเคครับวันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้าต่อจากครั้งที่แล้วนะครับเราได้รู้ ได้เข้าใจ เริ่มแรกครั้งที่แล้วแล้วนะครับได้สัมผัสได้ลองอาร์คลองลองเขี่ยแล้วก็ลองใช้เครื่องมืออุปกรณ์โอเคนะครับวันนี้ไปไวๆเลยนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดู การเดินแนวยาวๆอาร์คยาวๆนะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็เทคนิควิธีไม่มีในตำรานะครับเดี๋ยวครูจะอาร์คลงในชิ้นงานนี่แหละแล้วก็สอนเทคนิควิธีการต่อลวดเชื่อม แล้วก็ให้เราดูขั้นตอน การหลอมละลายของชิ้นงานการ control ของมือที่ครูอาร์คไประยะเท่าไหร่ ที่ดีที่เหมาะสมการเคลื่อนที่แบบถูกต้องการเคลื่อนที่แบบไม่ถูกต้องเป็นแบบไหนยังไง โอเคไหมครับก็เดี๋ยวให้เราสังเกตการมอง ทำความเข้าใจมองแล้วเอาไปใช้มองแล้วนึกคิดแล้วก็มาคุยแล้วก็เราเราก็มาหาว่าที่ดีที่สุดของเราคือตรงไหนยังไงบ้างโอเคไหมครับโอเคนะอ่ะของของครูนะครับก็คือสถานีฝึกนะครับครูก็เอาสายมา มา เลื่อนมาตรงนี้นะครับแต่สถานีของเราก็คือ ได้มาตรฐานองค์ประกอบโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็อุปกรณ์ไปไว้นู่นเลยครูก็ดึงสายมาตรงนี้ดังนั้นหลักแรกเลยนะครับก็คือต้องเตรียมความพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเข้าใจไหมครับแล้วค่อยไปเปิดเบรกเกอร์เปิดสวิตช์ไฟว่าเราอยู่สถานีไหนอันนี้สัปดาห์ที่แล้วเราเราจบแล้วนะเรารู้เราเข้าใจแล้วนะครับโอเคนะได้ไม่ต้องเสียเวลาโอเคนะครับครูก็จะมาทำการเชื่อมตรงนี้ บนชิ้นงาน นะครับให้ดูโอเคนะครับเปิดหมายเลขเก้าให้ครูหน่อยครับเปิดยัง โอเคนะครับเปิดเปิดแล้วนะโอเคนะครับ ก็ต่อมา ครูก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ on สวิตช์ขึ้นปุ๊บตัวเลขก็ขึ้น ดังนั้นมันก็จะมีไฟอยู่สองเส้นตรงนี้ สายกาวกับสายดินโทษทีสาย สายดินสายกาวกับสายมีไฟ ตรงนี้คือคีบกับลวดเชื่อม สายกาวสายดินคือตรงนี้ก็คือสายที่ไม่มีไฟนะเราก็มาคีบกับโต๊ะตรงนี้เลยให้แน่นๆนะครับให้แน่นๆไว้โอเคนะครับจบนะ ดังนั้น เราก็มาใส่อุปกรณ์เครื่องมือตรงนี้ พร้อมพร้อมที่จะฝึกปฏิบัตินะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็ ตั้งท่านะครับแบบนี้เราจะเชื่อมอย่างนี้นะตามตามที่ครั้งที่แล้วเลยเสร็จปุ๊บหยิบลวดเชื่อมมา เส้นสองเส้นพอนะครับเดี๋ยวหมดแล้วก็มาเอาใหม่ นะครับต่อมา คีบไปลักษณะแบบนี้ อันนี้แบบเป็นไวเข้าใจแล้วเป็นไวเลยนะครับ นะไม่ได้อ้อมค้อมไม่อะไรเลยนะ ลักษณะท่าทางนะครับเป็นเป็นแบบนี้ จับแบบนี้นะครับแบบแบบนี้นะเอาหน้ากากปิด อย่างนี้ ดูดูดูท่าทางก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูดูดูท่าทางก่อนนะครับแบบนี้นะเอียงเอียงแบบนี้นะอย่างนี้ผิดนะครับไม่เอานะอย่างนี้ผิดนะครับ เอียงนี้ แล้วก็ ก็หน้ากากปิดแล้วก็เคลื่อน ลักษณะลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้าเราเทียบเปรียบเสมือนกับเราจับดินสอปากกาลงในเนี้ย เขียนลงในสมุดหนังสือ เข้าใจปะดังนั้น ให้ให้ ได้แบบนี้ก่อนถ้าอย่างนี้ผิดแบบนี้ก็ผิด แล้วเป็นช้า เข้าใจไหมครับเราใหม่ๆต้องต้องนี้เลยค่อยๆเข้าใจ ไม่ต้องห่าง ถ้าห่างมันจะเป็นอย่างนี้ครับเกิด ใจเราอะนึกแล้วกลัว มือเราจะสั่นอย่างนี้เลย ไม่เอา เราต้องตั้งสติแล้วก็ควบคุม ใจเราด้วยแล้วก็การเคลื่อนที่กับที่เราสิ่งที่เราต้องทำด้วย เข้าใจปะอันนี้เป็นไวเลยนะครับดังนั้น ระยะห่างไม่ต้องห่างนะครับประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่าหนึ่งฟุตประมาณนี้หนึ่งศอก เข้าใจปะแล้วก็หน้ากาก จับอย่างนี้นะดูดูนะแล้วก็โอเคเอาหน้ากากปิดอักไปหน้ากากปิดอัก อักไป อักไปบนชิ้นงานครับให้ได้ อยู่กับที่ก่อนแล้วก็ค่อยเคลื่อน ค่อยเลื่อนมา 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 ตามองค์ประกอบเลยนะครับก็คือ ระยะห่างจากชิ้นงานกับลวดเชื่อม ความเร็วในการเชื่อม แล้วก็มุมในการเชื่อม control ได้ได้นะครับสมมุติว่ายกตัวอย่างสมมุติว่าลวดเชื่อมหมด ลวดเชื่อมหมด ยกตัวอย่างลวดเชื่อมหมด แบบนี้ ก็ ก็ รอให้ แนวเชื่อมเย็นตัวลง เข้าใจไหมแล้วก็มาทำการเคาะตรงนี้ครับ มาต่อลวดเชื่อมก็คือเคาะตรงนี้ เคาะตรงนี้ออก เวลาเคาะไม่ใช่ว่าเคาะออกหมดเลย เข้าใจไหมเคาะนี่เบาๆตรงนี้พอ ให้มันออกมาไม่ต้องให้มันหลุดเยอะก็ได้แค่นี้พอ ก็คือต้องการให้เห็นเนื้อโลหะตรงนี้เอง เข้าใจไหม อาร์คอาร์คต่อไปให้จบ อันนี้คือการต่อลวดเชื่อมนะครับอาร์คต่อไปให้จบดังนั้นเวลาการต่อลวดเชื่อมตรงนี้ก็คือเราต่อตรงปลาย ปลายหัวตรงตรงกลางหลอมละลายตรงหัวตรงนี้ถ้าต่อตรงกลางผิดต่อตรงตรงริมสุดผิด เข้าใจไหมการต่อก็คือ อาร์คไปแล้วอยู่กับที่ก่อน อาร์คอยู่กับที่เคลื่อนซ้ายขวาซ้ายขวาหรือสลับฟันปลาก็ได้หรือวนๆก็ได้ แต่ของเรามือเราไง มันสั่นอยู่แล้ว เราก็แค่ control ระยะห่างให้ได้ก็พอ เข้าใจปะอันนี้คือเทคนิควิธีการส่ายแต่เราคือเป็นใหม่ๆไม่ต้องส่ายละแบบครูเนี่ยต้องมีการส่ายเกิดขึ้น เข้าใจปะโอเคนะเอาดู มา นะครับตั้งท่าให้ดีแล้วก็ อาร์คไปตรงตรงบริเวณปลายนะครับหน้ากากปิดเคาะไป อาร์คไป อยู่กับที่ครับอยู่กับที่ก่อนเคลื่อนซ้าย ขวา เคลื่อนมาเคลื่อนมาเคลื่อนมา เคลื่อนมาเรื่อยระยะห่าง ระยะห่างความเร็ว การเคลื่อนที่ครับแล้วก็มุม มุมได้เคลื่อนที่มา ใกล้จบแล้วครับจบแล้วหยุดอยู่กับที่ก่อนนะครับตอนจบหยุดหนึ่งสองแล้วก็ยก นะครับอันนี้คือถ้าจบก็คือหยุดอยู่กับที่ก่อน นะอยู่กับที่ก่อนแล้วก็ยกมา เข้าใจปะมันก็จะได้แนวเชื่อม ยาวแล้วก็เสมอกันตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือร้อนแดง จนเป็นสีดำแล้วก็ครีมจับงานร้อนจับแล้วก็ยกมาแล้วก็เคาะเคาะเงี้ย เห็นไหมครับมันก็จะออกมาเป็นแผ่นแล้วก็มันจะยาวตลอดทั้งแนวเงี้ย แล้วก็แปรงแปรงขัด แบบนี้ มันก็สีมันก็จะเป็นลุ้งๆหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับก็คือ เกิดจากอุณหภูมิเย็นตัวที่ ไม่ไม่เสมอกัน นะไม่เท่ากันเดี๋ยวสักพักมันก็เหมือนเดิมมันก็ มันก็เหมือนเดิมนะครับมันก็จะมี การหลอมละลาย นะครับการหลอมละลาย ซึมลึกเข้าหาชิ้นงานแล้วก็มี มีแนวเชื่อมที่ละเอียดยาวตลอดทั้งแนว โอเคไหมครับ ให้เราฝึกแบบนี้ อาร์คจากแนวที่หนึ่งระยะห่าง ประมาณห้ามิล เหมือนเดิมครับอาร์คยาวไป จน จนมันหมดตรงไหนรถเชื่อมหมดตรงไหนก็มาต่อรถเชื่อม โอเคไหมครับโอเคนะอ้าวเดี๋ยวดูแบบยาวๆเลยให้เห็นโอเคนะครับเอามา อันนี้นะก็ถ้าเรากลัวกลัวไม่ตรงก็เอาชิ้นงานของเพื่อนหรือไงอะ มาขีดอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือคือเรากลัวไม่ตรงนะครับ ขีดเงี้ย หรือเอาปลายรถเชื่อมก็มาขีดก็ได้ เข้าใจปะ แล้วก็งานโทษทีเอาลวดเชื่อม ลวดเชื่อมนะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ออกมา แบบยาวๆเลยนะครับดูดูนะครับ ตั้งท่าให้ดี นะครับ ปิดนะตั้งท่าระยะได้มุมนะเอียงเอียงได้นะครับนะหกสิบห้านะครับประมาณหกสิบห้า control ให้ได้นะดูท่าทางหน้ากากปิดโอเคครับรอไปเข้าไปเคาะเกียร์อาร์คไป ตรงแล้วที่ขีดนะครับอาร์คไป เคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มา เลื่อนมาระยะรักษาระยะให้ได้ครับเคลื่อนที่มา ด้วยสม่ำเสมอกันความเร็ว ให้สม่ำเสมอนะครับ ซิกแซกก็ได้นะครับถ้าใครถนัดซิกแซก ซ้ายขวา หรือสลับฟันปลาก็ได้นะครับเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อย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  เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย อ่า สมมุติว่า จบ นะจบ นะไว้ต่อหน่อยร้อนแดง ส้มแล้วเป็นสีดำ นะครับ ก็มา มาเคาะตรงปลายนิดเดียวเคาะตรงปลายนิดเดียวนะ เคาะนิดเดียว อันนี้พอ นะพอปิดไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเกิดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสแลกทับตรงนี้เข้าใจไหมปิดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาต่อตรงนี้ ยาวไปจนจบ เวลาจบก็คือหยุดตรงปลายก่อนโอเคนะครับอ่าดูดู จัดท่าทางให้ดีนะครับท่าทางให้ดี อาร์คไปหน้ากากปิดหน้ากากปิดครับต่อไป ปิดอาร์คไป เคลื่อนซ้ายขวา control ให้ได้ เลื่อนมาค่อยๆเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเรื่อย ระยะให้ได้ใกล้จบแล้วครับอยู่กับที่ครับหนึ่งสองกระหยุด ลวดเชื่อมประมาณสักหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งเข้าใจปะแล้วก็เปลี่ยนเอาเอาชิ้นงานใหม่มา มาใหม่ได้ โอเคไหมครับอันนี้ เราก็ให้ร้อนแดงจนสีดำหรือเอาไปจุ่มน้ำก็ได้นะครับก็กับเพื่อนนะครับ เอานะแล้วก็ดูนะครับดูนะเคาะ แล้วก็แปรงขัด แปรงขัดตรงนี้ ก็จะเป็นแนวอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เป็นแนว แนวละเอียดยิ่งแนวละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับอันนี้คือยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าใจปะยิ่งดีเมื่อกี้สังเกตไหมครับมันแวบหนึ่งเพราะว่าอะไรตรงนี้มันเศษเนี้ยมันสกปรก เข้าใจปะมันเลยติดแวบหนึ่งโอเคนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็เวลา เวลาเชื่อมเราก็ปัดกวาดตรงนี้ให้ดีก่อนโอเคไหมครับ มาดูแบบผิดวิธี มาดูครับ มาดูแบบผิดวิธีเป็นแบบไหน ถ้าเรา ถ้าเราแบบอยู่ดีๆถ้าเราแบบ ไม่สนใจอะไรเลยคือมาก็จ้องจะมาลองอย่างเดียวมาอ้างอย่างเดียวเนี่ย เข้าใจปะมันก็จะทำให้แนวเชื่อมแน่นอนไม่สมบูรณ์ต่อมาก็คือมาดูดูต่อมา การการควบคุมหรือ control control ด้วยด้วยลวดเชื่อมกับมือเราอะ จำไว้นะ ถ้าเรา control control ไม่ได้หรือใกล้เกินไป เป็นแบบไหนดูดูครับถ้าใกล้ไปนะครับอาร์คไปหน้ากากปิดอาร์คไป อย่างเงี้ย เงี้ย ให้เรารีบสะบัด เคาะไปแล้วให้รีบสะบัดสะบัดออกนะครับ หรือหรืออาร์คเทคนิควิธีก็คืออาร์คลองก่อนให้ลวดเชื่อมมันอุ่นหรือลองร้อนร้อนหน่อยหรือลูดกับโต๊ะแล้วก็มามาเชื่อมบริเวณที่แนว อันนี้ก็คือแบบฝึกใหม่ๆแบบเราโอเคได้ ถ้าเป็นการรับเหมาไม่ได้แล้วรับเหมาหรือไปทำงานเนี่ยไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับก็คือให้รีบเรา สะบัดอันที่สองก็คือ ถ้ามันติดดูดูอาร์คไปปุ๊บ ให้เราบีบีนี้ออก บีบีนี้ออกมา เข้าใจปะ แล้วก็ หักตรงนี้ไป นะครับแล้วก็มาเสียบใหม่ มันเกิดจากสาเหตุอะไรครับก็คือ ตรงนี้มันแตก หรือตรงนี้เขาเรียกฟักเชื่อมเข้าใจไหมมันแตกมันเห็นแกนลวด ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาหรือแก้ไขก็คือเราต้องลูดก่อน ลูดให้ได้ก่อนให้เป็นแอ่งแอ่งดูดูครับเป็นแอ่งแบบนี้ครับ เอ็ดแอ่งแบบนี้นะครับลูดลูดไปลูดไป ลูดไป ลูดไปเนี่ยมันแอ่งอย่างเงี้ยดูดูเป็นแอ่งแบบเนี้ย แอ่งแบบเนี้ยได้ ให้เป็นแอ่งแบบนี้อันนี้เราก็ได้แล้วเคาะทีเดียว ปุ๊บมันก็เกิดการอาร์คเกิดขึ้น แล้วก็ควบคุม control มือเราให้ได้ตามที่เราได้เรียน นะครับโอเคนะเอาดู หน้ากากปิดเรารู้แล้วนะอาร์คไปปุ๊บ เคาะไปเคาะไป อัดเนี่ยมันได้เงี้ย อาร์คแล้วก็รักษาระยะให้ได้เงี้ย ถ้าสูงไปสูงไปไงครับดับ ถ้าใกล้ติด ถ้าสูงไปมันก็ดับ เข้าใจไหมถ้าเราเดินช้าไปเป็นงี้ครับเป็นงี้ดู ถ้าเดินช้าไปเป็นงี้อาร์คไปเคาะ อาร์คไปช้าไปงี้ สูงช้าไปดับแล้วมีควันเยอะนี่ควันเยอะ อย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง ควันเยอะไม่ถูกต้อง ควันเยอะ เข้าใจปะอันนี้ผิดวิธี นะครับ ดังนั้น เดินเร็วไปที่ที่เป็นนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับเร็วไปอย่างนี้ครับหน้ากากปิดอาร์คไป เดินเร็วมากอาร์คไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินเร็วไป คือแนวแนวจะเล็ก แนวเชื่อมเล็กเดินเร็วไป เข้าใจปะแล้วเวลาเคาะหรืออะไรเนี่ยมันจะเกิดแนวแบบการหลอมละลายแบบแบบติดบ้างไม่ติดบ้าง เข้าใจไหมครับ ดังนั้นที่ดีที่เหมาะสมอ่ะเดี๋ยวดู ครูจะควบคุมดูแสงนะครับควบคุม control ให้ได้ ว่าเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหน ระยะประมาณไหนโอเคนะครับเอาดู ตั้งท่าได้นะครับ หน้ากากปิดเคาะไป อาร์คไปอย่างนี้ครับ อยู่ที่เคลื่อนมา เคลื่อนมา เคลื่อนมา ระยะห่างได้ครับ ความเร็ว นี่ครับความเร็วประมาณนี้ เคลื่อนที่ไป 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 ไปเรื่อย เรื่อย จนจนลวดเชื่อม หมดหรือพอได้ประมาณนี้ แล้วก็ยก ลวดเชื่อมนี้ แล้วก็ยก มันจะหมด เดี๋ยวเราก็ต่อต่อใหม่ได้แล้วก็เปลี่ยนเอาลวดใหม่ แล้วก็มาเคาะตรงนี้ ครีมจับ จับไปแล้วก็ยกหน่อย นะครับแล้วก็คลิกคลิกตรงนี้ โอเคไหมครับ เนี่ยมันจะออกมาอย่างเงี้ย ดังนั้น บางคนก็บอกโอ้จานยากเฮ้ย ง่ายจัง เฮ้ยมันมันยากนะแรกๆแต่ต่อมาเฮ้ยมันได้ บอกจำไว้เลยนะครับให้เราจับจุดไว้เลย ถ้าเรา ทำได้ที่เราสอนที่ครูสอนเข้าใจไหม แล้วเราได้เอามาฝึกหรือมาฝึกแล้วมันเกิดแนวเชื่อมแบบเนี้ยหลอมละลายที่ครูอธิบายอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าโอเคมัน happy เราดีใจอ่ะเราเข้าใจเฮ้ยมันทำอย่างนี้นะขั้นตอนนี้ ถ้าใครคิดอย่างอื่นเพื่ออะไรเนี่ยแน่นอนครับยังไงก็ทำไม่ได้ บางคนเป็นแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นเข้าใจ บางคนเป็นวันบางคนเป็นเดือน หลายเดือนกว่าจะเป็นโอเคนะครับลองฝึกลองทำดูที่ครูสอนอธิบายโอเคไหมครับ